สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมาอีกแล้ว วันนี้อยู่สองเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วพี่น้องครับ ตามคำเรียกร้องแฟนคลับ FC ว่าอยากใส่จานร้อยมากินข้าวร้านก้อยขมนมโต
โตบ่จ้าโตบ่
EP ที่2นี่ แฟนคลับ FC เพิ่นเรียกร้องมาหลาย
อ่า
ก็เลยแวะเข้ามาเล่นนำอีก
จ้าเห็นว่ามันนี่จัดเต็มถาเลย
ผู้ลอง จัดเต็มถาดเลย
แม่จัดเต็มถาเลย
วันนี้สั่งก้อยขมมาแล้วนะครับ
จ้าตับสวยๆอีกแล้ว
ตับสวยๆ แฟนคลับ FC ว่า
พูดแล้ว พูดแล้วตับงามๆเนาะ
สั่งกิโลพร้อม
สั่งพร้อมก็ได้จ้ะ
แฟนคลับ FC ว่าเต้าต้องมากินอีกเด้อข่อยอยู่ใกล้ๆข่อยจะไปกินนำเจ้าเด้เพิ่นว่า
มาจ้ามาจ้า
จ้า พอดีมื้อนี้จารย์ร้อยไปส่งลูกชิ้น โอ้ยลืมเอาลูกชิ้นมาให้ซิม
นั่น
เดี๋ยวในมื้อหน้า
โอ้ยเลยสิบ่ได้ซิม
ไปส่งลูกชิ้นไปภูเก็ตตายว่าอีกจักมื้อเนาะ2 มื้อ 3 มื้อจังสิฮอดว่าซั่นลูกชิ้นกว่าสิบ่บูดซะติซั่นเนาะ <laughs> ปกติวันเดียวก็ถึง
นะ
นะครับ วันสองวันก็ถึงแล้วลูกชิ้นไปส่งมาวันนี้ ก็เลยแวะมาหา
น้องสาวหลาลานก้อย
น้องสาวราอีกคือเก่าคือเดิม
สองนะ อันนี้สองนะ
จ้ะ
ก้อยขมนมโตอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว วันนี้สั่งนมย่างนะ
นมย่างค่ะ มาหัวต้องกินนมย่างแต่อายมาร้านนมปานนี้เนาะเจ้าบ่มาเจ้ามาร้านนมเจ้าบ่กินนมเจ้าสิกินหยัง
ใช่ แมน
นมโตโต
เบิ่งวิธีการหั่นของเพิ่นนะพุ่นน่ะ
โอ้ยนมโตโตเอา
อ้อย เบิ่งเนื้อเบิ่งตับเพิ่นมาเขย่านมให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
เอานมโตโตแหมว่าโต
สมซื้อร้านนี้ดีเนาะ แฟนคลับ FC ยังว่าโอ้ยอยากมากินน้ำเด้จานร้อยเอ้ยว่าซั่นว่ามามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านมาขอนแก่นนะครับแวะมาพิกัดบ้านศรีฐาน
บ้านสีฐานค่ะ
นะครับมาพี่น้องมานะครับบ้านศรีฐานขอนแก่นนี่แหละพี่น้อง นะครับ บ่ไกลบ่ไกลนะครับ จากแยกเส้นทันสี่แยกเส้นทันเลี้ยวซ้ายมาเลยพี่น้องเอ้ยกันมาจากบ้านไผ่นะครับผม
ค่ะ
อ๋อแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคุณแหละเนาะ
พูดน่ะ แดงจึงครึ่งขาวจูนพูน
โอ้ยคุณแหละเนาะ
แดงจึงครึ่งขาวจูนพูนพี่น้อง
ขาวจูนพูนเลยอ่ะ ขาวกว่านี้ก็มี
ขาวกว่านี้ก็มี
แมนจ้าขาวกว่านี้ก็มี
พี่น้องแฟนคลับ FC เพิ่นว่าอยากให้จารย์ร้อยมาเฮ็ดเป็น EP ที่2แต่ว่าจารย์ร้อยจำได้ว่าเป็น EP 3นี่มั้นี่
แมน EP 3เด้เนาะ
เพราะว่าวันนั้นเราไม่ได้ลงเฉยๆแต่วันนี้ ก็เลยจะเป็น EP ที่2กันแล้วกันเอาตามแฟนคลับ FC เพิ่นว่านั่นล่ะ
เอา EP 2ร้านนี่แหม อันนั้นแม่มันคนละร้าน
EP อะไร แมนอันนั้น
แมนก็ถือความแฟนคลับได้ล่ะ
ถูกต้องครับ อันนี้ไม่เถียงครับ
นั่นแล้ว อันนี้เขาใส่จานอันคือใส่ถุงใส่ถุงทั้งสองเลยแมันบ่
อ๋อ ไม่ใส่ถุงก่อนเรายังไม่ใช่ของผมใช่ไหม
ยังค่ะยัง
โอเคของผมต้องรอไปก่อนทั้งนั้นอ่ะ
รออีกสักครู่
ไปส่งลูกชิ้นกลับมาพี่น้องเอ๋ยส่งไปภูเก็ตส่งไปบางนาอะไรก็ส่งไป ร้อยเอ็ดครับมื้อนี้3เจ้าครับพี่น้องครับรวมแล้ว10 กิโลวันนี้ขอบพระคุณแฟนคลับ FC เด้อ
นั่นเห็นไหม
ก็เลยแวะมากินก้อยขมนมโตอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับ บ่แม่นเว้าเอาในเบิ่งซื้อไปก็รอบก่อน แน่ ก้อยขมนมโต <laughs> ซื้อร้านเพิ่นแน่นอนเลย แต่วันนี้อยู่2 3กับคุณแม่เนาะ
สามกับคุณแม่จ้า เอ๊ะเดี๋ยวคุณแม่น้อยใจเด้อบ่เอ่ยถึงแล้วแน่
คุณแม่นี่คือคุณแม่กำลังย่างเนื้อย่างสิ้นอยู่
นี่ไงคนสวยมาแล้ว
สวัสดีค่ะมาอีกแล
เอาคนสว้ยมาแล้ว
ว
คนสวยมาแล้วค่ะเดินมา
คนสวยมาแล้วสวัสดีค่ะโอ้ยพอดีเลยไปนั่งด้วยกันเลยวันนี้
งานนะ เห็นไหมมาตอนค่ำๆก็จะเจอหลายๆสาว
มาตอนค่ำๆนี่มีดีครับพี่น้องครับมื้อนี้
เออเดี๋ยวก็
สาวสวยหลายเสียเหลือเกิน
เอ๊ะถ้าค่ำกว่านี้ก็จะยิ่งเยอะกว่านี้เด้สาวอ่ะ
อยู่จะคนกว่าปกติ
ปกติก็สิมีอีกหนึ่งสาวจ้ะ
อ๋อเป็น3เนาะอยู่นี่เนาะ
เป็นไงก็มูพร้อมเด้
เย้
โตโตโตเลยแหละคนนั้นน่ะ
สาขาหนึ่งเรามีกี่คนทั้งนั้นอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่สาขา2หมดแล้วจ้า
เอาใหญ่มาพี่เบิดแล้ว
ง่ายมาแล้วจ้าง่ายมาแล้ว
สาขาหนึ่งไงโซลาอิวอยู่ผู้เดียวซะ
โอ้ย อันเขายึดอำนาจหรอบ่
โอ้ อีหยังก็บ่เราเอาหยังก็มาขายกันเนาะเป็นขวดเป็นขวดเดี๋ยวสิลองกัน
เอ้ ยมีของอยู่อันนึงพอดีเด้
เจ้
แมนเขาหัวจะมาส่งหมอว่านนี่
วันนี้เราจะกินก้อยก่อน
วันนี้เราจะกินก้อย
อันนี้ของผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วอันนี้ของ
โอเค เดี๋ยวจะพาไปนั่งกินด้วยกัน
พี่หลอยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป
แฟนคลับ FC เรียกร้องมาหลายเสียเหลือเกินอยากเห็น จารอยมากินก้อยอีกจักรอบหนึ่งมาสั่นว่า
แม่โอ
ณร้านก้อย้ขมนมโตโตพี่น้องเอ๋ย้
ย โอ ยจ้า
เฮ็ดกับข้าวกระเสียบเบ้ากระหวานหน้าตากระสวยอันนั้นกระโตนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาขอนแก่นขันบ่มานี่ถือว่า บ่ฮอด
พลาดมาก
ถือว่าบ่ฮอดขอนแก่น
แม่นจ้าต้องมาได้จ้า
FC จานลอยต้องมากินร้านนี้นะครับพี่น้องครับ
ได้แล้วค่ะก้อยขมขม
โอเค นมย่างได้แล้วนะนมย่างไปแล้ว
ก้อยขมขมนมโตโต
แน่ <laughs> เน้นขนาดเนาะสุดยอด
ไปจ้าไปจ้าเข้าไปไปไปเข้าไปกินข้าวกัน
ไปนั่งข้าวบัดเนี่ย ออเดอร์แก๊บเปิดแล้วแม่นบ่
หมดแล้วค่ะมามา
มาพี่สาวมากินด้วยกันครับ ใส่ละผู้สาวข่อยว่างันไปใส่ละ
เดี๋ยวจะออกมาจ้าเดี๋ยวน้องจะออ้กมา
โอ ยเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้เหรออีหลานเนอะ
แม่ค่ะเราสั่งฟังงานถึงแล้ว
เพราะว่ามันจะไม่ได้ย้อนแสงเนาะ
ถูกค่ะ
โอเคพี่น้องครับมาบัดนี้
มาจ้ามามา
โอ้ยนั่งท่ามกลางคนสวยครับพี่น้องครับสวัสดีด้วยนะครับผม มากินข้าวด้วยกันเอาอะไรอีกเพิ่มเติมเอาส้มตำไหม คุณแม่ไปใส่นอตำบักหุ่งกันได้แม่ วันนี้ได้กินข้าวกับสาวๆนี่น้องอะไรนะยังไม่ได้แนะนำเลย
อ่ะ
เจสค่ะ
น้องเจสนะครับพี่น้องครับนี่น้องเจสน้องก้อยน้องเจส
ค่ะ
น้องก้อยน้องจิ๊บน้องอะไรนะซื้อวนเวียนกันอยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ต้องก้อย
แม่มาแม่มา
จ้า
น้องก้อยนั่นเพิ่นไป เที่ยวเพิ่นไปเที่ยวอยู่
แม่เอาตำเล่าให้แน่
ส้มตำอีกครกหนึ่งนะคุณแม่นี่คุณแม่มาแล้วนั่งลงหน่อยคุณแม่ไม่เห็นหรอกนั่งลงหน่อย
แม่เอาจ้องน้ำแม่แม่
แม่เองยังไหน
คุณแม่มาแล้ว
สวัสดีจ้า
ลูกสาวงามครับคุณแม่ลูกสาวงาม กินกล้วยแล้วกัน
จ้าเดี๋ยว
ตำมะฮุงก็จะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อแม่เด้อ
มากินด้วยกัน
อีแม่ตำบักหุ่งแซ่บเด้สิบอกให้
น้องเกดนวแต่มาฮอดนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นเขางาน
เข้า
ประมาณสักนี้เนาะ
จ้ะขอ 4 โมง
จ้า 4 โมงแลงจ้า
เป็นไงครับพี่น้องมีทุกคนน่ารักเด้ เข้า4 โมงเย็นทุกวันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เอาซิมก่อนซิมก่อน
แฟนครับ แฟนคลับ FC ครับกินนุ่มมนครับพี่น้องครับกินนุ่มมนครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่ฮะ รับรองว่าคลิปนี้ ต้องอยากมีคนมาแน่ๆเลยแฟนคลับ FC ต้องมีคนอยากมาแน่ๆเลย เบิ่งคลิปนี้แล้วต้องมาพี่น้องต้องมา
บ่มาบ่ได้เด้อจ้าร้านก้อยผู้ใดกินฮอดก้อยนี่ต้องมาก้อยขมนมโตได้อจ้า แซ่บ
ทำเองแซ่บเอง
ทำเองแซ่บเองแม่กินมาได้ก็แซ่บ
ผู้สาวกินก่อน
ผู้สาวกินกล้วยครับ
กินก้อย
ผู้สาวกินกล้วยพี่น้องเลย บอกดังๆเด้อเสียงสีบงหอดกล้อง
เอ้ย เอาดัง
ผู้สาวกินกล้วยผู้น้องผู้สาวกินกล้วย
แซ่บแซ่บ
วันนี้จานเรากินข้าวแบบมีความสุขไงพี่น้องเอ้ย รอบขางเลยครับพี่น้องสองเลย
มันนี่ครัวสองเนาะ มันบ่ขันมาย่ำมาแรงก็จังซี่ล่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องแฟนคลับ FC ขันมาหาจานร้อยจานร้อยสิบห้าย่ำมาแรง ต้องพามาย่ำมาแรงผู้สาวหลาย
มันนี่ขาดอีกสาวหนึ่งได้จ้ายังบ่มาเดี๋ยวจักหน่อยก็สิมา
ยังมาไม่ถึงอีกหนึ่งสาว
สาวนี่โตก็มูแหละ
มีอยู่สาวหนึ่งโตว่าโม่พ่อม
แม่งโตก็มูขึ้นซื้อแล้วโตก็มูแล้ว
ผู้สาวกินกล้วยครับพี่น้องครับเมื่อกี้ล่ะ แน่นอนขนาด
อื
นี่เป็นไดเป็นเต้าไปเลี้ยงบ่
ม
ลูกไผ่ไม่ยาน่ะ แต่เราขออนุญาตยุบด้วยนะพี่น้องเด้อ
กินเขาเป็นแซ่บๆเนาะมีสาวๆ
ครับผม คุณพี่มันแซ่บมาแล้ว
โอ้ยก้อยก้อยจะแซ่บบ่แซ่บเนี่ยประกบคู่นี่โอ้ยแซ่บขนาด
รสชาติยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีสาวมานั่งกินด้วยวันนี้ โอ้ยแฟนคลับ FC ขออีสานแล้วเนาะไปเนาะ คันอีสานกันมาพี่น้องมากินด้วยกันครับ
เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าเด้อจ้าจนเที่ยงคืนเด้อจ้าแวะมาได้จ้าเปิดทุกมื้อจ้าก้อยขมนมโตจ้า
โอ้ยอยากให้พี่อีทโปงล่างมากินได้ร้านไหนไหม พี่อีทโปงล่างครับคันเห็นคลิปของหลอยแวบๆอย่าลืมนะพี่อีทเด้อภาพ
เออภาพไอ้บอกแล้วมาเนี่ย
บอกเรามาเนี่ย
ช่องพี่อีทน่ะสแต็กแดกตับนั่นไอ้นะครับมาหาหลอยก็ได้เดี๋ยวเราจะพามาไอ้ นะครับร้านก้อยขมร้านนี้เนื้อสดๆนุ่มสดๆไอ้เลยเนี่ยนะครับ
อืม
มาเด้อไอ้เด้อ เทื่ออัน พี่น้องแชร์ไปเทื่อพี่อีทเพิ่นเห็นนะครับผมมาเปิดช่องสแต็กแดกตับอยู่นี่
เรียนเชิญเลยจ้าเรียนเชิญ
เพราะว่าช่องเพิ่นเป็นช่องใหญ่นะครับ เพราะว่าพี่อีทแล้วมักไปกินก้อย
อืม
ไปกินซอยจุเนี่ยเคยดูไหมของพี่อีท
เคยเราไปกินจูตับด้วย ยุเอียงว่ะหนูจำว่าได้60 บาทละแม่ ก็กินไปแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บหนูเห็นอยู่ ราคาเท่าไหร่แต่ว่าอันนั้น
พี่อีทก็เห็นคลิปผมแวบๆคลิปนี้ออกไปนะพี่อีทนะมาหาผมด้วยพี่อีทนะเดี๋ยวผมพามาลุยครับพี่อีท นัดสาวๆไว้เพียบเลย เพราะว่าสาวๆร้านนี้มีอยู่3 คน
สี่กับพี่ก้อย
4 คน
สี่กับพี่ก้อย
4 คนกับน้องก้อยอีกคนหนึ่ง การันตีมีแต่คนโตๆ สมชื่อร้านเพิ่นพี่น้องครับ ก้อยขมนุ่มโตสมชื่อร้านครับ
ก้อยแซ่บ นมก็สิแซ่บเด้
นุ่มกระแซบนี่นุ่มกระแซบ
นมก็แซ่บเด้จ้า
ส่วนนุ่นน่ะอื่นมาซิมเอามาซิมเอาแต่ว่าจารย์ร้อยซิมแล้วแซ่บอีหลี
ซิมอีหยังอ่ะ
นุ่มนี่เนี่ย
อ๋อนมยา
นมย่างนี่นมย่างนี่พี่น้องครับ
เจ้าก็บอกไปนะนมนะนมไหนล่ะ
นมย่างครับนมย่าง
นมยาง
แต่นมน้องมันต้องได้ซิม
ซิมได้บ่
โอ้จังหวะ
เฮ้ย
นมน้องนี่ซิมได้บ่ต้องถามพี่น้องแล้วครับ บอกกล้าซิมของน้องของนงหรอกครับพี่น้อง
มาแล้วตำบักหุ่งมาแล
ตำหงแล้ว
้วเฮ้ยแม่ตำบักหุ่งแซ่บ
บาดโด พวกบักใหญ่เลย
เอาไปเนี่ยอ๋อซิม
เอาอย่างอีกเอา
พอแล้ว
ตำหงอีแม่ข่อยมาแล้ว
แม่ตำบักหุ่งแซ่บบอกเลย
เอาข้าวเหนียวอีกจักห่อได้แม่กำลังแซ่บ ข้าวเหนียวกับย่างเสือกับข้าวเหนียวแม่เพราะว่าน้องเกดกินอร่อยมากตอนนี้กำลัง
บ่ปากบ่บอกเลย
พอเปล่าว่าเลย
หิวเขาพอดี
หิวข้าวแห้งพอดี
โอ้ยเจ้าน้องบอกน้ำนะ
ให้น้องกินก่อนจะเฝ้าว่าจัง
เอาเดี๋ยวเอากินก่อนจ้ะ
มาเมื่อหนาที่ไล่สวดดอก มันนี่ขอเฮ็ดเป็นคลิปดีกว่า แล้วเมื่อหนาที่ไล่สวดพี่น้องครับ ย่างเสือแม่ย่างเสือด้วนๆแม่ ขาดช่วงแม่ขาดช่วงโอ้ย กินไปหนากินไปหนาเสียบไปเรื่อยแม่
แม่ กินไปหนาแซ่บไปเรื่อย
นี่แหละกินข้าวกับผู้สาวนะแม่เอ้ย อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่เนี่ย
ของใจยางไปยิบเขาไอ้ไอ้อีกรูปไปเขาไอ้บ่พอแล้วนั่น
เขา
แซ่บหลาย
หน่อยเขาหน่อยเขาหลายก็แซ่บได้เขาเนี่ย โอ้แต่มันเขา
มันได้เขาว่าละไอ้
จังสิไปเขาก็ไปแล้ว
บอกหามันสิได้เขาเทียบ่เขา
แนวจังสันแนวจังสันว่าบ่ได้เขาจักเดียว
อืม
คำแม่นอัน น้ำประปากระตันมาแล้ว
โอ้ย
สนิมกินมาแล้ว
ว่ามันน้ำปลาไหลหลายพุ่นบ่
นอนแกล้งไหลออกหู ตำหงอีแม่แซ่บเลย
แม่ตำบักหุ่งแซ่บ
ย่างเสือมาแม่ย่างเสือมาแซ่บๆ
มามาจ้ามากินก้อย
EP 2ไปดองครับก้อยขมนมโตมานี่มาพอน้องเกดพร้อมนะครับสองสาว
มาจ้ามื้อนี้แพ็คคู่เลยจ้ามื้อนี้แพ็คคู่
จานร้อยในนางกลางพี่น้องครับเป็นเกียรติแล้วก็บันทึกไว้เป็นประวัตินะครับคลิปนี้จานร้อย สิเอาไว้โดนๆนะครับคลิปนี้นะครับ จะได้ก็กดไลค์กดแชร์กันมาหลายๆนะครับพี่น้องครับ ฝากแชร์กันไปนำนะครับคันพี่อีท ช่องสแตกแดดตับเดียนกะมาเด้อไอเด้อเดี๋ยวน้องสิพามากินนะครับแล้วก็นัดสาวๆมาสิเนาะ มากินก้อยขมนมโต รับรองว่าโตจริงๆพี่น้องครับเบิ้งอรรถพี่น้องเอ้ยโตก็โต ยุงเสีย เออล่ะ
แอนไว้นะนางตะนังตะนังกับยังแอน
แอน
เออตะนังกับยังแอนหยันมันบ่โตแม่ไอ้
เอาโอเค ขออนุญาตน้องๆคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวจะว่ากันอาจจะมีไลฟ์สดในภาคต่อไปเนาะตอนนี้ขอกินข้าวเสียบๆก่อนต้องกินเรื่องว่าวมันโปรเสียบไปได้พี่น้องนะครับฝากด้วยนะครับก้อยขมนมโตฝากสาวๆด้วยครับเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ EP 2 ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก้อยขมนมโต
โตโตโต
เผ็ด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 ตำบักหุ่ง อุ้ย โอ้น่ะก้อยขมนมโตของแท้ น้องเกดนี่คือมา4 โมงทุกวัน
ค่ะ
นะครับโดยประมาณนะครับพี่น้องครับนี่เอาไปเด้อไปเด้อบายบายไปอีหลีแล้วไปอีหลีแล้ว